สวยงามที่สุดเลย คือเดอะโอปูเลนนี่ท่านผู้ชม โอ้โห เดอะโอปูเลน สวยงามมากๆ ตอนนี้นักท่องเที่ยว เดินเข้าประตูเรือดินเนอร์เดอะโอปูเลน จำนวนผู้โดยสารนี่650 คน นี่แหละครับ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เยอะมากๆแบบนี้เลย เยอะมากทุกวันแบบนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นเรือโดยสาร เห็นไหมครับ เยอะมากเลย ฝรั่งต่างชาติชอบนั่งเรือโดยสารอยู่ทางเข้าออกไอคอนสยามนี่ก็มีการ์ตูนอันนี้ท่านผู้ชมการ์ตูนอันนี้ก็เขยภูไทก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเจ้าจัดกิจกรรมอะไรเนี่ย
เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน
ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรือดินเนอร์ไอคอนสยาม
ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลกเพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม
ท่าเรือที่ 2เด้อท่านผู้ชมเด้อ เตรียมตัวจะลงเรือดินเนอร์
Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand,
เดอะโอปูเลนของไอคอนสยามนี่ เยอะมากๆเลย เยอะมากจริงๆ
ICONSIAM proudly present the iconic
นี่คือน้ำพุไอคอนสยามท่านผู้ชมนี่อัลบั้มน้ำพุไอคอนสยามเปิดแล้ว สวยงามมากๆเลย โอ้โห ต่างชาติดูกันใหญ่เลยท่านผู้ชม ดูกันเยอะมากเลย แต่ละคนก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหถ่ายรูปกันเยอะมากๆ ตอนนี้เรือดินเนอร์เดอะโอปูเลน ที่สวยงามมากๆสวยงามที่สุดของไอคอนสยามมาแล้วท่านผู้ชม สวยงามที่สุดเลยคือเดอะโอปูเลนนี่ท่านผู้ชม โอ้โหเดอะโอปูเลน สวยงามมากๆสวยงามจริงๆ พระเจ้าก็พาลูกมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเดินพาลูกมาถ่ายรูปด้วยโอ้ ยกมือ bye bye เลยทีมงานอยู่บนเรือ นี่แหละ นักท่องเที่ยวก็ยกมือ bye bye ชอบใจกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้นักท่องเที่ยวของเดอะโอปูเลนเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเดินลงเรือดินเนอร์ไปแล้วเนี่ย โอ้โห พระเจ้ากำลังเตรียมตัวเดินลงไปเลยเนี่ยฝรั่งต่างชาติตรงนี้ยังยืนรอกันอยู่ เนาะ เดี๋ยวเขยภูไทจะหาที่แอบๆกัน ตอนนี้นักท่องเที่ยว เดินเข้าประตูเรือดินเนอร์เดอะโอปูเลน เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็เยอะมากๆจำนวนผู้โดยสารนี่650 คน เยอะมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห เยอะมากๆ เดอะโอปูเลนของประเทศไทยนี่สวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมสวยงามจริงๆ นี่แหละครับเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เยอะมากๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมเยอะมากทุกวันแบบนี้เลยเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะมากเลย ท่าเรือที่2ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เดอะโอปูเล่นมารับนักท่องเที่ยว โอ้โห บอกได้เลยว่า เรือสวยงามมาก เรือสวยงามมากจริงๆเลยท่านผู้ชม นี่แหละความสวยงามของเดอะโอปูเลนเรือดินเนอร์ประเทศไทย ไทยแลนด์ไทยแลนด์ท่านผู้ชม โอ้โห ค่าตัวเรือนี่บ่ฮู้ว่ากี่บาทเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แต่ก็เห็นนักท่องเที่ยวเดินลงเรือเยอะมากๆ ตอนนี้ก็มาดูเรือโดยสารท่านผู้ชมเรือไฟฟ้าเรือโดยสาร ต่างชาติกำลังเดินขึ้นเรือโดยสาร250 คน เรือลำนี้ถ้าไม่40 บาทก็ ประมาณ40 บาทนี่แหละ เคยขี่อยู่แต่จำตัวเรือบ่ได้เนาะ บ่40 บาทกับ30 บาทท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเรือโดยสาร เห็นไหมครับเยอะมากเลย ฝรั่งต่างชาติชอบนั่งเรือโดยสารโอ้นึกว่าเขาจะให้ยกมือบายบายเลย เพราะว่านั่งเรือเรือไม่ติด นั่งรถรถติดไฟแดงนะท่านผู้ชมเดินนั่งเรือไม่ติดไฟแดงนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นท่าเรือที่3ท่าเรือที่3เรือไฟฟ้าท่านผู้ชมนี่ โอ้เดอะโอปูเลนยังไม่ทันออกไปท่านผู้ชม อยู่ทางเข้าออกไอคอนสยามนี่ก็มีการ์ตูนอันนี้ท่านผู้ชมการ์ตูนอันนี้ก็เคยไปไทยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการ์ตูนอะไรแต่ก็โอ้โห ใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมใหญ่จริงๆ นี่ไงป้ายนี่ก็เคยไทยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใครอ่านออกก็บอกหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่า เขาจะจัดกิจกรรมอะไรเนี่ย เห็นไหมครับคนอินเดียถ่ายรูปกันเลย